เรื่องที่จะมาคุยวันนี้นะฮะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับ iphone 15 นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไป นะครับผม เราคงจะไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องสเปคอะไรพวกนี้นะฮะเพราะหลายๆช่องเขาพูด กันไปเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ที่เกี่ยวกับความต้องการของแต่ละคนแล้วกันนะฮะที่ อยากได้ iPhone ขึ้นมานะฮะแล้วก็ยอมแลกอะไรหลายๆอย่างนะที่เป็นข่าวออกมานะครับ ครับผมก็วันนี้เหมือนจะหยิบยกหรือหาได้ประมาณ 2-3 เรื่องนะฮะที่ เอามานั่งคุยกันนะครับผมครับเรื่องแรกนะฮะก็ เป็นข่าวอันนี้น่าจะเร็วๆเร็วๆนี้ฮะ รู้สึกจะเป็น iPhone ล่าสุดนะฮะที่เป็น iPhone 14 ฮะที่ พ่อแม่ชาวอินเดียนะครับที่ยอม ขายลูก8เดือนนะฮะแลกกับ iPhone นะครับผมอันนี้ เป็นข่าวค่อนข้างดังนะฮะของน่าจะเป็น ปีก่อนปี2ปีก่อนนะฮะรู้สึกว่านะครับเป็นข่าวที่ เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะถูกจับกุมนะฮะ โดยตำรวจของทางอินเดียนะฮะที่ เอาลูกไปแลกกับ iPhone 14 นะครับผมแล้วก็พอดีเพื่อนบ้านสังเกตความผิดปกตินะฮะก็เลยแจ้งตำรวจนะฮะไป จับมาได้ฮะก็ ยิงข่าวนี้ค่อนข้าง สะเทือนใจนะ ว่าแบบโอ้ ลูก8เดือนนะเนาะแล้วมันแลกกับ iPhone 14 ไม่รู้ว่า14อะไรนะครับผมไม่ได้ตามข่าวอันนี้แต่น่าจะเป็นรุ่นท็อปอะรุ่นท็อปสุดนะฮะ ผมยอมแลกกับลูก8เดือนนะฮะ นะครับผม แล้วก็ข่าวที่2นะฮะอันนี้เป็นข่าวนาน นานนานหลายปีแล้วฮะหลายปีแล้วได้ยินมานานแล้วฮะคือ มีหนุ่มชาวจีนคนหนึ่งนะฮะที่แบบ อยากได้ iPhone 4ฮะรุ่น iPhone 4ละ เหมือนเป็น iPhone ออกใหม่ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบ ยุคที่ เปิดมิติใหม่ของ วงการสมาร์ทโฟนนะฮะเลยมีคนอยากได้กันเยอะนะครับผมแล้วก็มีข่าว เด็กหนุ่มชาวจีนคนหนึ่งนะฮะที่ ขายไตแลกกับ iPhone นะฮะตอนนั้นรู้สึกเป็นข่าวดังมากเลยนะครับแบบ ยุคไฮเทคที่ แต่ละคนก็ต้องยอมแลกทุกอย่างเพื่อที่จะได้มานะฮะ จำได้ตอนนั้น คือ เหมือนกึ่งถูกหลอกด้วยมั้ยครับ แบบว่า โดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกขายไตเพื่อที่จะแบบเอาเงินมาซื้อ iPhone เงี้ยฮะครับผมข่าวน่าจะประมาณปี 2010 2011 นะฮะถ้าจะไม่ผิดนะครับ แต่ล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุด เด็กหนุ่มคนนี้ฮะที่ขายไตไปแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น ป่วยนะครับต้องรู้สึกเหมือนป่วยแล้วก็นอนติดเตียงไปเลยฮะต้องแบบ ไตทำงานผิดปกตินะฮะเพราะว่ามันหายไปข้างนึงอะเนาะ เหมือนต้องแบบฟอกไตอะไรตลอดเวลาฮะผมว่า ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มนะฮะแล้วก็ ถ้าย้อนไปตอนนี้คง โอ้ไม่น่าคุ้มอ่ะเนาะเพราะว่า ถ้าซื้อทองก็ยังมีทองเก็บอ่ะเนาะอันนี้ซื้อ iPhone 4 ตอนนี้ iPhone 4 เหลือแค่ไม่กี่ร้อยบาทเองนะฮะราคาถูกมากนะครับผม ก็ไม่คุ้มนะครับผมอย่าเลยนะครับอย่าเลยเอา ไปแลกกับอวัยวะ ในร่างกายของเราไปแลกกับ ของอะไรพวกนี้ผมว่า ไม่คุ้มนะครับ เสี่ยงนะครับทำงานหาเงินดีกว่า นะฮะผ่อนเอานะครับตอนนี้ช่วงนี้ผ่อนเยอะแยะนะครับผม แล้วก็เรื่องที่3นะฮะอันนี้ก็น่าจะหลายปีเหมือนกันนะฮะหลายปีเหมือนกันที่จะมีเด็ก สาวนะครับน่าจะเป็นชาวจีนเหมือนกันที่ขายพรหมจรรย์ตัวเองนะฮะแลกกับ iPhone รุ่นน่าจะ iPhone 8 iPhone 7 iPhone 8เนี่ยแหละฮะถ้าจะไม่ผิดนะฮะข่าว ช่วงนั้นข่าวออกมานะฮะว่า มีวัยรุ่นชาวจีนนะครับเป็นสาวนะส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนเนาะ ครับผมก็ขายพรหมจรรย์ตัวเอง 20,000 หยวนก็น่าจะประมาณสัก100,000 บาทนะฮะแลกเพื่อซื้อกับ iPhone นะครับผมแล้วก็เป็นข่าวดังมากมายนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเคสที่3เนี่ยเป็นเคสที่ มีเยอะนะฮะในประเทศไทยเราก็มีนะครับแบบมีแชทมีข่าวหลุดอะไรตลอดเวลาขายตัวขาย พรหมจรรย์อะไรพวกนี้เพื่อแลกกับ iPhone นะฮะ ซึ่งบางครั้งผมว่ามันก็เสี่ยงที่จะเจอมิจฉาชีพเสี่ยงที่จะเจอ อะไรหลายๆอย่างนะที่แบบได้ไม่คุ้มเสียนะครับผมว่าอย่างที่บอกไปฮะคือ จริงๆยุคนี้ผมว่า ถึงราคามันจะแพงนะถึงราคามันจะแพงราคามัน อย่าง iPhone 15 เปิดตัวนี่น่าจะประมาณ 40,000 กว่านะฮะ 40,000 กว่า เกือบครึ่งแสนนะฮะแต่ผมมองว่ามันก็ยังมีช่องทางอื่นนะเช่น เราก็สามารถผ่อนเอาได้ หรือว่า เราก็ขาย iPhone เก่าแล้วก็บวกเงินอีกนิดหน่อยอย่างผมเป็นคนที่เริ่มใช้ iPhone ตั้งแต่ iPhone 4 นะครับ iPhone 4 พอ iPhone 5 ออกมาผมก็ ขาย 4 ไปซื้อ 5 ก็บวกตังค์อีกนิดหน่อยก็อย่างเงี้ย5ขาย 5 ซื้อ 6 6 ซื้อ 7 7 ซื้อ 8 ซื้อไปเรื่อยๆฮะอย่างผมก็ยังมองว่ามันก็ยังพอได้อยู่เนี่ย บวกเงินยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ถ้าเราค่อยๆขยับไปนะฮะอย่างเช่นยกตัวอย่าง iPhone 15 ที่มาล่าสุด ผมมองว่ามันว้าวไหม สำหรับผมผมว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับผมก็ ใช้ iPhone 14 หรือ 14 Pro Max อะไรพวกนี้ผมว่าก็ยังทดแทนกันได้แบบไม่ขี้เหร่นะฮะ ครับผมก็ถ้า ให้เลือกถ้ามีโอกาสจะใช้หรือเปล่า ก็ยังไม่กล้าปฏิเสธว่าจะไม่ใช้นะฮะถ้าสมมติมีโอกาสก็อาจจะลองใช้ดูนะครับแต่ตอนนี้ก็คิดว่า iPhone 14 Pro Max ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมพอใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะยังไม่ว้าวที่แบบรู้สึกอยากจะเปลี่ยนนะฮะถ้าสตีฟ จ็อบส์ยังอยู่ก็คงจะโกรธนะฮะว่า iPhone 15 ออกมาแล้วมันเหมือนมันกักเยอะเกินไปฮะมันเหมือนแบบมันค่อยๆก้าวเกินไปฮะมันน่าจะกระโดดมากกว่านี้มันน่าจะว้าวมากกว่านี้นะครับผมครับก็ขอฝากไว้นะฮะว่าใครอยากได้จริงๆนะผมว่ายังมีช่องทางอื่นที่ยังสามารถทำให้เราได้เป็นเจ้าของอยู่นะฮะเช่นผ่อนเช่นอะไรพวกนี้นะฮะผมว่ายังมีไม่ต้องไปขายไตขายอะไรพวกนี้มันผมว่ามันอันตรายนะครับพวกนี้นะครับผมครับก็ขอฝากไว้นะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าแค่นี้นะครับผมครับก็ขอสวัสดีครับผม